สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ใน Facebook นอสตานิว แล้วก็อยู่ในช่อง YouTube นะครับ ที่ท่านติดตามผลงานผมอยู่ในขณะนี้ครับ มาสรุปผลฮานอยของวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ให้ท่านฟังว่าถูกตีกี่ประตูกันแน่นะครับ ดูครับวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด นี่ครับ ถูกไปทั้งหมด แปด ประตูครับ ทั้งหมด สิบเอ็ด ตลาดหุ้นหลุดไป สาม ครับ ถูกแปด ถูกแปดตลาดหุ้นครับ นี่ครับที่มันถูกคือกาถูก ที่มาร์คสีคือมันถูกครับ ถูกแปดประตูครับ นี่ครับ แล้วก็ในรูปหน้าจอครับ ที่ผมวงกลมสีแดงคือมันใช่ครับ ก็มันถูกครับ ก็คือมันใช่คือมันถูก แล้วก็นี้ด้านล่างครับ มันถูกคู่ไหน ผมจะกาถูกให้ดูครับ ต่อไปดูวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ แนวโน้มจะเป็นอย่างไรครับ นี่ครับ เอาฮานอยพิเศษ ปกติธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี เลขล่างมาเป็นตัวกำหนดในรุ่นหน้าจอ จะเห็นได้ว่าวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับนี่ เห็นได้ว่าแถว แถวที่หนึ่งนะครับ หนึ่งแปด หนึ่งแปด ไปตรงกับแถวที่สองกับแถวที่สาม เห็นไหม มีสิทธิ์ออกครับ ห้าเจ็ด สี่ห้าห้าเจ็ด ห้าห้าหนึ่ง มีสิทธิ์ออกครับ เพราะว่าแถวที่ แถวที่สองกับแถวที่สามมีแต่เลขเจ็ด เลขห้า เลขหนึ่ง แห่มาครับ สรุปได้ว่ามีสิทธิ์ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะเป็นน้อยไหนนั้นผมยังผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในพี่น้อง เอฟ ซี ที่ดูอยู่ในขณะนี้ครับ ผมสรุปให้ฟังว่าเลข เก้าสามแปด เป็นตัวเลขที่มีอิทธิพลอยู่ในตลาดหุ้นฮานอยวันพรุ่งนี้หรือวันไม่ใช่วันวันที่ยี่สิบเก้าวันนี้ครับ เลข ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง หนึ่งแปด มีสิทธิ์ออกครับ ตัวใดตัวหนึ่งแน่นอนวันนี้ครับ นี่ครับข้อมูลของ หกหนึ่ง หกหก ห้า ห้าหนึ่ง เลขเป่า ห้าห้าสองสอง ระวัง เก้าสามเก้าแปดสามแปด เลขติด เก้าสามแปด ถ้าที่ชอบฮานอยครับ แคปหน้าจอไว้เลย เพราะฉะนั้นนะครับ ในประเด็นนี้ครับ ท่านจงเล่นอย่างมีสติ เล่นอย่างระมัดระวัง ไปเล่นในเว็บที่ถูกกฎหมายกันแล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้นในการเล่นทุกครั้งท่านต้องดูที่รุ่นหน้าจอว่าตัวไหนที่น่าจะออกในท่านไปคอมเมนต์เอาตัวนั้นแล้วก็เอาตัวนั้นไปเล่น สรุปได้ว่าถ้าเล่นแบบประหยัดที่สุดก็คือนะครับฟังผมพูดดีๆ ก็คือหนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะครับ ห้าสี่ห้าเจ็ดห้าหนึ่ง สองแปด หนึ่งแปดจบครับ ซึ่งผม ทำไว้ให้ครับ สุดท้ายนี้ครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ในกลุ่ม Facebook นะครับ ไม่ว่าสิบ ยอดคัมภีร์สตาร์นิว แล้วก็อยู่ในช่อง YouTube เข้ามาแล้วครับขอความกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะมาบอกท่านทุกวัน ถูกเท่าไหร่ท่านเอาไปเลย ผมขอแค่นั้นครับ สุดท้ายนี้ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ